สวัสดีค่ะพี่ยอดอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะวันนี้เนาะค่ะ
ครับ
เมื่อเมื่อวานนี้เราแนวทางลาวพัฒนาของวัน วันจันทร์เนาะค่ะอาจารย์จะปล่อยเลยเนาะค่ะ
ครับ
ได้ได้เลยปล่อยเลยเนาะไม่รีรอเนาะค่ะอาจารย์ยอด ลาวงวดที่ เมื่อเมื่อวานนี้เนาะค่ะออกสามเจ็ดสี่สามเจ็ด เจ็ดสองสามเจ็ดสองวิ่งรูดเนาะค่ะ
ครับ
วิ่งรูดเข้าที่สามเด้อค่ะ วิ่งรูดเข้าสามค่ะ
ครับ
จับคู่เป็นสี่เจ็ดเนาะค่ะเป็นสองเจ็ดเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานวิ่งรูดเข้าที่เลขสามค่ะสายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเนาะค่ะ อย่าวิ่งอ่าสายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเมื่อวานนี้เราออกสามเจ็ดสองสองเนาะค่ะอ่าวิ่งรูดเข้าที่สามเนาะค่ะ ค่ะ ต่อเราก็จะมาต่องวดเลยนะคะพี่ยอดเนาะ
ครับ
เป็นการไม่เสียเวลา ลาวพัฒนา ค่ะ อาจารย์ยอดค่ะ อ่าลาวพัฒนา ของวันที่เท่าไหร่พี่
ยี่สิบหกยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่เอ่อสองพันห้าร้อยหกเจ็ดครับลืมไป
วันที่ยี่สิบหกก
ครับ
พ หกเจ็ดนะคะ
สองห้าหกเจ็ดครับ
จ้ะ อ่าวิ่งรูดค่ะพี่
ครับวิ่งรูดที่เจ็ดครับ รองรองศูนย์ครับ
วิ่งรูดค่ะ
ครับวิ่งเจ็ดรองศูนย์บนล่างครับ
เจ็ด
กันศูนย์
เน้นเน้นเจ็ดใช่ไหมคะพี่
ครับในเจ็ดครับ
เน้นที่เจ็ดค่ะ
ครับจับคู่เลยเนาะ
จ้า
จับคู่สามตัวบนนะครับ
ค่ะ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดค่ะ
ครับสองหกศูนย์ครับ
สองหกศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามค่ะ
เจ็ดศูนย์สามและสองสามสี่
สองสามสี่ค่ะ
เน้นที่ห้าหกเจ็ดกับสองหกศูนย์ครับนอกนั้นตัวกันครับ
เน้นสองตัวเนาะค่ะ
ครับ
ต่อไปสองตัวค่ะอาจารย์
เอาเอาสองตัวบนล่างเลยเนาะ
จ้า
ครับสองตัว หกเจ็ดหกศูนย์ครับเน้นเลยครับ
หกเจ็ดโอ้ย
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
สามเอ่อศูนย์สามสามสี่ตัวกันครับ
ศูนย์สาม สามสี่
ศูนย์สามสามสี่แล้วก็สองสองครับตัวกันครับ
สองสองค่ะ
ครับหมดแค่นี้แหละครับ
ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะวันนี้ลาวพัฒนาอาจารย์ยอดค่ะ
ครับ
อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ เลขวิ่งสายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเด้อค่ะ
วันจันทร์นี้ยังไงก็ สายวิ่งยังไงต้องเข้าแน่นอนครับ
ค่ะ
แต่สองตัวก็ไม่แน่พลาดมาหลายงวดแล้วจะเข้าหรอวันจันทร์นี่
ค่ะ
ครับ
ก็มีสองหกศูนย์นะคะ เน้นหกเจ็ดคือตัวเน้นกับหกศูนย์นะคะยอดเนาะ
ครับเน้นหกศูนย์กับหกเจ็ดตัวรองคือศูนย์สามสามสี่สองสองครับตัวกัน
ค่ะ แนวทางเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องเด้อเอาพี่ยอดเดี๋ยวขอทวนตัวเลขหน่อยนะคะ
ครับ
ถ้าผิดก็แย้งนะคะ อ่าลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะคะอ่าวิ่งรูดบนล่างค่ะเจ็ดกับศูนย์ค่ะ เน้นที่เจ็ดค่ะ สำหรับสามตัวมีห้าหกเจ็ด สองหกศูนย์ เจ็ดศูนย์สาม สองสามสี่นะคะ เน้นที่ห้าหกเจ็ดแล้วก็สองหกศูนย์ค่ะ ส่วนสองตัวก็มีหกเจ็ด หกศูนย์ ศูนย์สาม สามสี่ สองสองนะคะ เน้นที่หกเจ็ดกับหกศูนย์ค่ะ อันนี้ของแนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ข้ามโค้ง ข้ามโค้งไปฟังเล่าเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ค่าน้ำพริกปลาทู อาหารแรง <laughs> ของวันจันทร์เนาะค่ะ จะลงให้เลยเนาะค่ะ เผื่อว่า เอฟ ซี แฟนช่องจะได้ดูได้ทั่วถึงเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าพลาดนะคะ เฮงๆปังๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
พี่ยอด ชอบตัวไหนมากที่สุดสองตัว
สองตัวชอบเอ่อหกเจ็ดกับ หกศูนย์ครับ
อ๋อ ชอบที่ตัวเน้นเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับแต่ว่าถ้าถ้ารองมาทับเบิลก็มีสองสองมีแค่นั้นเลยครับ
ค่ะ อ่า วิ่งรูดก็คือเน้นที่เจ็ดตัวเดียวชอบที่เจ็ดเป็นบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อ มันมาเบิ้ลที่ดีเนาะไม่ว่าจะฮานอยหรือรัฐบาลไทยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
มาเบิ้ลดีดีเบิ้ลดีแท้ๆสลับกัน แต่ว่าเลขสองเจ็ดเจ็ดสองนี่ก็มาบ่อยเนาะเพิ่งออกไปเมื่อไม่นานเนาะอาจารย์เนาะ
ครับวันจันทร์นี้ถ้าเบิ้ลก็มีสองโสมีแค่นั้นแหละครับ
ถ้าเอางี้แล้วกันอาจารย์รูดเลยไหมศูนย์ถึงศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า
<laughs>
<laughs> ก็ถ้าถ้าเบิ้ลไงถ้าพูดเล่นเนาะพูดพูดพูดเล่นกันนะนอกรอบนะ
ครับ
พูดพูดเล่นกันกับอาจารย์ว่า
ครับ
คันเป็นคันสีมาเบิ้ลจังซี่ก็ เอา ก็มีกำไรอยู่ดิอาจารย์เนาะ
ครับ
คันรูรูดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเก้ากับยังมีกำไรนะคันสิว่าเบิ้ลแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้เราคุยเล่นกันค่ะ
ครับ
แนวทาง ลาวพัฒนาฮานอยของอาจารย์ก็ลงครบหมดแล้วเด้อ ก็ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะชื่นชอบเพื่อนบ้านเนาะค่ะ ก็เบิ่งค่ะเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ชอบก็ตามเนาะค่ะ บ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ก็เป็นเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะแนวทางค่ะไม่ได้ชักชวนเนาะค่ะไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันเด้อค่ะ
ครับแค่แนวทางให้ให้ดูเป็น ข้อคิดแล้วก็พิจารณา
ค่ะ
เป็นนิสัยเอานิสัยเอาเองครับ
ค่ะ
พิจารณากันเอง
เนาะค่ะก็ให้เอา ไอ้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะ <laughs> แคปเด้อค่ะ ตอนนี้มีเสียงแบบว่าอย่าโชว์ตัวเลขนานนะคะ <laughs> มันเสี่ยงมันเสี่ยง <laughs> อันตรายเนาะค่ะอันตรายอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะลาวพัฒนาแนวทางวันนี้ค่ะแคปเอาค่ะแคปแคปเลยค่ะ
โอ้
คันตัวเลขบ่ชัดเจนจังใดก็บอกเด้อค่ะอันนี้เริ่มชัดเจนแล้วค่ะตั้งตรงๆให้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับเบอร์โทรก็มีแล้วถ้าสนใจฮานอยลาวหรือ รัฐบาลก็ปรึกษากันได้ครับ
ค่ะค่ะเอาเบอร์ลงเบอร์แล้วค่ะอาจารย์มา
ครับ ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสามค่ะ
เก้าสองสาม
เก้าสองสามค่ะ
เจ็ดหกห้าหนึ่งครับ
เจ็ดหกห้าหนึ่งค่ะ
ครับ เอ ซี ท่านใดสนใจก็โทรหาเบอร์นี้เลยครับ
ค่ะโทรหาอาจารย์ยอดเด้อค่ะเบอร์นี้เด้อ เอฟ ซี เด้ออยากปรึกษาเรื่องตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขอย่างเดียวเด้อค่ะอย่างอื่นไม่รับรับ
อ่าปรึกษาได้ครับครับปรึกษาได้เรื่องตัวเลขคือตัวแนวทางนะครับแต่เรื่องเงินไม่ยกเว้นเลยครับไม่มี
ไม่รับ จ้ะ <laughs> อย่าอย่าโทรไปยืมเงินอาจารย์ยอดเด้ออาจารย์ยอดบอกไม่มีไม่มีให้ยืมนะคะอันพูดหยอกนะพูดเล่นนะคะ
ครับ
อ่ะ ศูนย์หกสามเก้าสองสามเจ็ดหกห้าหนึ่งค่ะ
อย่ามีปรึกษากันได้
อ่ะ ใครอยากโทรปรึกษาตัวเลขแนวทางแบบไหนนะคะมีทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ อาจารย์ยอดใจดีค่ะยินดีรับทุกสายเด้อค่ะ แต่ว่าอย่าโทรไปดึกแล้วล่ะเที่ยงคืนมานอนแล้ว เนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ได้เวลาเท่าไหร่แล้วนะได้เก้านาทีเอออาจารย์เอาปิดคลิปหน่อยบัดนี้ เราก็จะมากล่าวคำว่า
ครับ
อ่าอวยพรให้ เอฟ ซี พร้อมกันเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับขออวยพรเอาเจวากรผมก็พูดไม่ค่อยเป็นเลย
ให้เอาให้อาจารย์พูดเลยปิดคลิปค่ะ
ครับขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนะครับรวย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 เฮงเฮงกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเนาะค่ะโจก็แอดก็จะขออ่าลาไปพร้อมกับอาจารย์เซียนบุรีรัมย์พร้อมกันค่ะแล้วก็ขออวยพรให้
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องเด้อมีโชคมีลาภมีหมานตอนนี้ก็เอาลาวพัฒนาจากอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะสายวิ่งสายรูดอย่าพลาดอย่าบาดชมเด้อค่ะเอาไปรวยก่อนเนาะค่ะเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะคลิปนี้ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ